จริงๆเราต้องเลือกใช้ลูกตาที่เป็นกระดุมนะคะ แต่ทีเนี้ย ของเราไม่มี ของเรามีแต่แบบว่า แปะกาว ฉะนั้นเราต้องแปะกาว เลือกไซส์เอานะคะว่า ในแพทเทิร์นน่าจะ 8 มิลนะ เท่าที่ดูอ่ะ อันนี้ 8 มิล ถ้า 6 มิลก็จะเล็กไปนะ ฉะนั้นเราเลือกใช้ เดี๋ยวนะ เล็กไป ขนาดนี้แล้วกัน ในส่วนที่เราจะติดลูกตานะคะ ถ้าเราอยากให้ ตัวลูกตาเขาบุ๋มลงนะคะ เราก็จะ เสียบ ใช้เข็มนะคะ ร้อยด้ายสีเดียวกันที่เป็นกับตัวส่วนหัว แล้วก็ดึงค่ะ ดึงนิดนึง ดึงเข้าอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเราก็มัดปมส่วนหาง ทำสองข้างเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้ ส่วนตา เป็นโครงสร้างลูกบุ๋มนะคะ เราก็ไม่ต้องก็ได้นะ แล้วก็แปะลูกตาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้กระดุม ใช้ลูกตาที่เป็นการเกี่ยวกระดุมด้านหลังนะคะ ก็จะใช้วิธีการดึงแบบนี้เลย ดึงมาแล้วก็เราก็เอามามัดในส่วน ตรงใต้คอตรงนี้แหละค่ะ เอามามัดเพื่อซ่อนปม มัดให้แน่นเลยนะคะ ตรงนี้ผู้ถัก ใส่ปลายไหมที่สั้นไปหน่อย ก็เลยจะดึงยาก เราก็จะปล่อยให้มันยาวหน่อยก็ได้ค่ะ จะได้ดึงง่ายๆ นะคะ ก็จะเป็นบุ่มๆลูกตานิดนึง จากนั้นเดี๋ยวเราใช้กาวนะคะ แตะลงไป กาวตัวนี้ลักษณะของเขาจะ เกิด ความแห้งไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบเหนียวๆแบบนี้ แต่ยังใช้งานได้นะคะ เหมือนอากาศเขาเข้าอะค่ะ กดค้างไว้สักพักหนึ่งอะค่ะ สักระยะหนึ่ง เพื่อให้ตัวกาวเขาติดกันดีนะคะ จริงๆกาวยี่ห้อเนี้ยค่ะ ก็ใช้ดีนะ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนยี่ห้อที่เพื่อนๆเขาใช้กันนะคะ มันจะเหมาะสำหรับติดรองเท้าติดหนังติดอะไรเงี้ย หนังรองเท้า เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราเอามาใช้ติดตัวงานของลูกตานะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้นิ้วกดทับไว้สักพักหนึ่งนะคะ ในส่วนตรงนี้ผู้ถักต้องการให้ ส่วนตานะคะ ของเขาได้บุ่มลงไปเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ ผู้ถักก็จะ เป็นการเสียบ เส้นด้ายแล้วก็ ดึงน้องลงมาอีกนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ ดูความเหมาะสมเอานะคะ เพื่อนๆ ช่วงที่เราดึงอะค่ะ แล้วก็จัดทรงนิดนึง ถ้าเราต้องการอยากให้ ส่วนหน้าของเขาจะมีรูปร่าง ที่เป็น ลักษณะหน้าคนนะคะ ตรงนี้ ผู้ถักก็จะลักไก่เอานะคะ ก็คือ มัดปมโดยการมัด โดยการเรา เนี่ยค่ะ พันเข็มแล้วดึงได้เลย ปักคิ้วนะคะ เราจะใช้เป็น ตัวเส้นไหมสีน้ำตาลนะคะ หรือใครจะใช้เป็นตัวเส้นไหม สีดำก็ได้นะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ นับจากตัว ลูกตาขึ้นไป3หลัก คือหลักนี้นะคะ เราจะแทงจากด้านล่าง ทะลุขึ้นมา ปลายไหมตรงนี้เหลือไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาเย็บ ย้อนกลับมามัดปม 1 2 3 นับห่างออกไป3ช่องนะคะ จากนั้นก็แทงทะลุมา อีกด้านหนึ่ง แทงมาที่หางตานี้นะคะ เราจะทำหางคิ้ว เอ้ยไม่ใช่ เราจะทำขนตาให้น้องหน่อย ใช้ปลายไหมยาวหน่อยนะคะทุกคน เพื่อที่เราจะเสียบไขว้ไปไขว้มานะคะ เพื่อให้ ตัวไหม ไม่หลุดได้ง่ายๆนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ปลายตัวไหมจะอยู่นี่ จากที่เราปัก คิ้วและขนตาให้น้องแล้วนะคะ เราจะแทงทะลุลงมาด้านล่างเลยค่ะ พอเราแทงทะลุลงมาด้านล่างทีเนี้ยเราไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่า ตัว ไหมที่เราปักไปอะค่ะ เขาจะหลุดหายออกไปจากหน้าน้องนะคะ โดยที่เราใช้ปลายไหม ที่เหลืออยู่ด้านล่างค่ะ มัดปมไปเลยค่ะทุกคน มัดยังไงก็ได้ค่ะ ที่คิดว่า ไม่หลุดแน่นอน 2-3 ทบไปเลยก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็ตัดปลายไหมหรือเราจะซ่อนปลายไหมไว้ในตัวชิ้นงานก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราใช้ตัวไหมเส้นหนา เส้นใหญ่เกินนะคะ น้องก็จะดูคิ้วหนาเกินนะคะ แต่ถ้าเราใช้ ตัวไหม ที่เป็นซัมเมอร์เบอร์เล็กๆประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้ในคิ้วเส้นเล็กหน่อย ต้นฉบับเขาจะทำจมูกตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ เราจะทำก็ได้หรือว่าเราจะไม่ทำก็ได้นะคะ เป็นรูปร่างคล้ายๆปากหรือคล้ายๆจมูกอะค่ะ วิดีโอหน้าเราจะมาทำวิกให้น้องนะคะ